ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องถ้าได้มาเห็นหน้าน้องพี่ก็สบายสบาย
สิไปไสจาน อารมณ์ดีแท้หวา
เว้ย เห็นยังพูดมาพี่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 เว้ยฝนตกเสน่ห์เดี๋ยวนี้เมืองอุบลวันนี้สวัสดียังเป็นทางการทุกท่านครับผมบรรยากาศเมืองอุบลฝนตกก็เลยขึ้นฮอดตอนไปงานเครื่องเสียงแล้วฝนฝ่ามันตกนะครับเออก็เลยหยิบเรื่องราวของความปลอดภัยในระบบมาเว้าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเปิดเบิ่งอุปกรณ์มันจังสิได้เว้าคองเว้าทองแน่นั่นนะโอ้ยรถก็คือหกแท้เนาะมาพี่เด้อมาพี่มาไกลไกล
น้ำเหี่ย น้ำเหี่ย
ไกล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 อย่างที่ฮู้กันนะครับว่าน้ำฟ้าฝนเนี่ยเป็นเขาเอิ้นว่าหยังล่ะบ่แม่นศัตรูเป็นแนวบ่ถือกันเนาะเป็นปรปักษ์กันกับระบบไฟเอ่อกระแสไฟและก็เครื่องเสียงนำหน้ามรสุมแนวนี้นะครับปกติเนี่ยงานอ่าเครื่องเสียงก็สิลดน้อยถอยลงแน่แต่ว่าก็ยังมีเป็นบางกิจกรรมนะครับถ้าใน indoor นั่นก็บ่มีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้า outdoor หรือว่ากลางแจ้งบ่ว่าสิเป็นเครื่องเสียงอันแบบรากหญ้านำบ้านเฮานะครับหรือว่าเป็นระบบบริษัทใหญ่ๆเฮ็ดคอนเสิร์ตบิ๊กๆใหญ่ๆเนี่ยก็หนีบ่พ้นกัน เรื่องน้ำมันเว้าอยู่นี่ก็ยังหนีบ่พ้นน้ำนะครับเรื่องของน้ำกับระบบไฟเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดให้ระบบเสียงนะครับเอ่อสามารถใช้งานได้ในในเขาเอิ้นว่าถ้ามันบ่เจอพายุแรงๆเนาะเนี่ยประมาณนี้คือฝนตกแล้วเอ่อฝนตกก่อนเวลาทำการแสดงนะครับหรือการใช้งานเอ่อเมื่อการแสดงเมื่อถึงเวลาการแสดงฝนบ่ตกบ่มีฝนจังซี่แต่ว่ามันเปียกมันมันจืดไปเบิดแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดสิ่งสำคัญเลยนะครับคือเรื่องปลอดภัยความปลอดภัยของระบบไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเมนหลักนั่นล่ะเว้าง่ายๆนะครับเมนหลักของระบบไฟฟ้ามันสิหน้ามืดเด้มันอยู่หม้องเก่าพี่เออนี่นะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่เป็นตู้เมนโหลดระบบกระแสไฟฟ้าของสองซาวนะครับอ่าก็สิเป็นอ่าระบบสามเฟสเนาะก็สิจ่ายไฟนะครับออกไปแต่ว่าพวกนี้จะเป็น single phase ไปใส่นำจุดต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นโหลดขนาดเล็กเนาะบ่แม่นขนาดกลางเป็นโหลดขนาดเล็กนะครับซึ่ง อุปกรณ์ตัวเนี้ยมีความสำคัญแฮงนะครับ เพราะว่าหนึ่งนอกจากจะเป็นจุดหลักในการแชร์กระแสไฟให้มีการใช้งานในปริมาณกระแส วัตต์หรือแอมป์หยังที่ทอๆกันแล้วนะครับก็ยังเป็นจุดหลักที่สิเป็นโตจ่าย หรือโต เปิดระบบหรือโตปิดระบบ เอ่อบ่ให้กระแสไฟเนี่ย ไหลผ่านเข้าไปในระบบในสายไฟที่เฮาจ่ายไปใส่ในงานในจุดต่างๆนั่นเอง นะครับตู้โหลดไฟก็เลยมีความจำเป็นและก็ต้องออกแบบให้ถูกหลัก โดยคำนึงถึงหยังครับประสิทธิภาพของการใช้งานแน่นอนยามใช้งานนี่บ่เกิดปัญหาสองละสภาพแวดล้อมนะครับนั่นก็คือสภาพของฟ้าฝน ลมหยังต่างๆนี่แหละเนาะก็ต้องทนแดดทนฝนทนลม ประมาณนั้นนะครับ สำหรับ อุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านใส่หลัก แบบนี้ได้บ่ คู่มือนี่ตามมาตรฐานแล้วนะครับบ้านสมัยใหม่เนี่ยจำเป็นตรงนี้นะครับเขาเอิ้นว่าตู้ main load circuit เนาะถ้าเป็นภาษาบ้านนะครับ มันก็จะมีตู้เอ่อเขาเรียกว่า ลูกเบรกเกอร์ลูก circuit ที่เป็นตัวแม่แล้วก็จะควบคุมส่วนของห้องครัวห้องนอนห้องน้ำ อ่าหลักการเดียวกันนะครับ อีกนิดนึงทริปสำหรับ ยามฟ้าฝน ฝนตกฝนจืดจังซี่นะครับถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาต่อสายไฟไปแล้วไปวางไว้พุ่น เฮาเก็บบ่ทันจังซี่นะครับฝนมันมาแบบบ่ได้ตั้งโตเนี่ยเพื่อป้องกันการเสียหายและอันตรายที่เกิดขึ้นอันดับแรกนะครับเฮาตัดหรือว่า off switch อ่า ดึงปลั๊กอยู่ที่ว่ามันอยู่ในโฮมอะฮะออกไปก่อนเฮาจะไม่นำเก็บทีหลังก็ได้นะครับมื้อหลังมาเฮาก็มาทำความสะอาดตากแดดเอ่อมันก็สามารถกลับมาใช้ได้และก็ปลอดภัยในขณะที่มันเปียกฝนตอนนั้น เป็นทิปดีๆฝากกันไว้นะครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับจืนแห้งฟ้าฝนก็คือจังสิมาอีกแล้วนะครับ ฝากติดตามช่องสองซาวไว้นำแน่ด้วยครับ พบกับสาระแน่ไร้สาระแน่เออเรื่องม่วนแน่เรื่องราวของบันทึกการแสดงสดที่มีโอกาส ไปบันทึกมานะครับก็ฝากกันไว้นำแน่กับสองซาวนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
คาดว่าสิตกอีกอยู่เดะนี่ แต่ว่าก็แจ้งอยู่เนาะ ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ปิดตู้ก่อนเดี๋ยวฝนสิห้ำ
ไปเถอะแม่
เอาบันไดก่อน